สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์ค่ะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือนะคะไหมแท้ทอมือแต่เป็นไหมจุนนะคะ มาให้ทุกท่านได้เลือกไป ใช้นะคะไปเก็บสะสมนะคะไป ฝากเป็นของที่ระลึกนะคะสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าก่อนใคร ชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ สามตะโกนะคะ ทอสอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะลาย มัดหมี่ผสมไหมคั่วผางกระรอกนะคะเป็นผ้าที่น้องสาวทอนะคะ ลายตะขอโบราณนะคะสีชมพูแบบนี้ เป็นผ้าลายโบราณนะคะ ชุดนี้เป็นลายโบราณค่ะ สามตะกอนะคะทอสลับไหมคั่วผางกระรอกนะคะ เป็นไหมมัดหมี่ผสมไหมคั่วผางกระรอกค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ช่วยอุดหนุนน้องๆหน่อยค่ะน้องที่บ้านเนี่ยวันนี้มีผ้าน้องที่บ้านทอ เยอะเลยค่ะ น้องสาวทอเองนะคะ บางทีก็คุณแม่ทอนะคะ แล้วแต่จังหวะนะคะอันนี้น้องสาวค่ะผ้าของน้องสาว ผืนต่อไปค่ะ ลายโฮลโบราณนะคะขาวดำน้องสาวทอนะคะอีกผืนหนึ่ง สามตะโกนะคะ ทอสลับไหมคั่วผางกระรอกแบบนี้นะคะผ้าขาวดำเป็นโฮลนะคะ เป็นผ้าโฮล ลายนี้เป็นลายขาวดำนะคะ สีที่ไม่ค่อยมีใครอยากใช้แต่บางทีก็จำเป็นต้องใช้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ดึงผ้ามาจากไม้แขวนนะคะ ต้องพับแบบนี้ค่ะ ผืนต่อไปนะคะ น้อง ลูกน้าทอนะคะ อีกผืนหนึ่ง สามตะกอทอสลับไหมคั่วผางกระรอกนะคะเป็นโพลอีกแบบหนึ่งนะคะแบบนี้ มีจุดขาวๆแบบนี้นะคะก็เด่นอีกแบบหนึ่ง เป็นโพลนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านที่ทอผ้าไหมแทบทุกหลังคาเรือนนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ โฮลสีฟ้า สามตะโกนะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะ มีเจือยนะคะแบบนี้ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วทอด้วยไหมบ้านค่ะ มีเจือยข้างหนึ่งนะคะแบบนี้ผืนนี้ผ้า ไหมบ้านค่ะอาบน้ำยาแล้วนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี เนื้อผ้าหนาค่ะผืนนี้เนื้อผ้าหนา ไหมบ้านค่ะ ผืนต่อไปนะคะ โฮลชมพูนะคะฟ้ามาชมพูมานะคะ สามตะโกทอด้วยไหมบ้านนะคะโฮลชมพูค่ะ ทอด้วยไหมบ้านนะคะผืนนี้ทอด้วยไหมบ้าน ลายแบบนี้ค่ะเป็นโฮลสีชมพูค่ะ ผืนนี้เล็กนิดนึงนะคะ เจือยแบบนี้นะคะ เจือยแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สองพัน บาทค่ะ สีชมพูนี้ สองพัน บาทนะคะ สนใจโฮลสีชมพูทักมาค่ะ ไหมบ้านค่ะ ผืนต่อไปค่ะ โฮลนะคะ ผืนนี้โฮลประเตือดค่ะ โฮลโบราณ สามตะกอ มีหน้านางค่ะ ละหน้านางแบบนี้นะคะ โฮลประเตือดค่ะ ลายแบบนี้นะคะ สามตะโกนะคะ ทอสลับไม้โคบหางกระรอกแล้วก็มีหน้านางค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาไปจะสวยมากๆค่ะ สามตะโกมีหน้านางนะคะ โฮลประเตือดค่ะ โฮลโบราณค่ะ วันนี้มีแต่ลายโบราณนะคะ นำลายโบราณมาให้ชมนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ผืนละ สองพันเก้าร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้เนื้อผ้าสวยมากค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าลายโบราณอีกผืนหนึ่ง สามตะโกนะคะ ทอสลับไหมคั่วผางกระรอกมีหน้านางลายตุ้มหูโบราณค่ะ เนื้อผ้าสวยนะคะ ลายตุ้มหูโบราณค่ะ นี่คือลายตุ้มหูโบราณนะคะ มีหน้านางค่ะ หน้านางสวย หน้านางสวยมากๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เนื้อผ้าสวยมากๆค่ะ วันนี้เนี่ยนำผ้าราคาเบาๆมาให้ชมนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสวยๆเป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะ จองผ้าก่อนใคร ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ